สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิง ซึ่งเธอเป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทยถึง 5 เหรียญทอง แล้วก็คว้าเหรียญในการแข่งขันซีเกมให้กับประเทศไทยในประเภททีมหญิงอีก 2 ครั้ง นักกีฬายิมนาสติกลีลาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือสโรชินี เสวกฉิม ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ CGA สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคำเรียนแห่งประเทศไทย ตรีนิธิคาสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใหม่สโรชินี เสวกฉิมผมว่าชื่อนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นแฟนยิมนาสติก
ค่ะ
เธอเป็นราชินียิมนาสติกเป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทย 5 เหรียญทองเล่นซีเกมให้กับประเทศไทยอีก 2 สมัยนะครับแล้วก็คว้าเหรียญรางวัลให้กับประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้หลายคนไม่ได้เจอหน้าเธอเลยเพราะว่าเธอเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งฮะก่อนที่จะเป็นราชินียิมนาสติกลีลาเนี่ยตอนสมัยเด็กๆใหม่มีพี่น้อง2คน
ใช่ค่ะ
มีพี่ชาย
<laughs> มีพี่ชายค่ะ
แล้วก็ตัวใหม่เองนะครับอยากจะถามย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ใหม่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆบางๆเล่นกีฬาอะไรมาก่อนยิมนาสติกลีลา
คือด้วยความที่เรามีพี่ชายต้องเท้าความก่อนว่าคุณแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
อ่า
ฉะนั้น
เอาส่งลูกไปว่ายน้ำ
ใช่พี่ชายเริ่มจากการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก่อน
อืม อืม
ต้องบอกว่าใหม่เป็นคนติดพี่ชายมากพอพี่ชายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำพอเราเริ่มแข็งแรงแบบเริ่มเดินแข็งแรงเริ่มอะไรอย่างนี้
ครับ
เราก็ขอแม่ไปเรียนว่ายน้ำเป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ไม่ประสบความสำเร็จหลังจากว่ายน้ำก็พอดีช่วงเรียนโรงเรียนอนุบาล3เขาก็จะมีเหมือนให้เด็กๆทำไปเรียนแบบ
ครับ
after school อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็ตามเพื่อนไปเรียนบัลเล่ต์เรียนบัลเล่ต์5ขวบจนถึงถ้าจบหลักสูตรทั้งหมดอ่ะ
ครับ
หนูจบตอนอายุ16
เรียนบัลเล่ต์มานานพอสมควรแล้วไปเจอยิมนาสติกลีลาเขาได้ยังไง
ช่วงอายุประมาณ8ขวบอะค่ะ
ครับ
หนูเรียนบัลเล่ต์อีกที่หนึ่งซึ่งจะอยู่ฝั่งธนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีตรงที่เรียนตรงนั้นอะก็จะมีสอนยิมด้วย
อืม
พอหนูเรียนบัลเล่ต์สักพักก็มีคุณครูไก่
เมื่อก่อนชื่อจินตนาประเสริฐศรีอืมครับ
ดร ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็ดรกุสุมาประเสริฐศรี
ดรกุสุมา
ค่ะเขาก็มาเห็นหนูเรียนบัลเล่ต์แล้วเขาก็เลยไปคุยกับคุณแม่
ครับ ครับ
ว่าขอให้หนูลองมาเรียนยิมดูเสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าให้ลองเข้าไปเรียนอันนี้จำได้ว่าคลาสแรกก็มีแบบแยกขาแล้วก็เล่นลูกบอลเลยเล่นแบบก็เด็กเนาะก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเรียนมาเรื่อยๆ
ครับ
โดยที่ไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยคือกีฬายิมนาสติก
ลีลา
แล้วก็เป็นกีฬาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็มีแสดงช่วงนั้นยังอยู่ในโหมดแสดงอยู่เพราะยังเด็ก
อาชอบสิ
ใช่ก็ชอบมีแสดง
อา แล้วพอเริ่มแสดงไปได้สักพักหนึ่งมันก็ต้องเข้าสู่โหมดการแข่งขันแล้ว
ใช่
จำได้ไหมว่าแข่งขันยิมนาสติกลีลาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
จำได้หนูจำชื่อแมทไม่ได้แต่จำได้ว่าแข่งที่สุพรรณ
ครับ
โรงเรียนกีฬาสุพรรณค่ะแล้วก็แข่งแค่อย่างเดียวคือ
อืมๆ
freehand เพราะยังเด็กแล้วก็ได้เหรียญทอง
อืมอืม ว้าวมันก็เลยทำให้คุณจุดประกายว่าเอ้ยมันใช่ทางของเราแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็เลยฝึกซ้อมอย่างหนักเลย
ใช่ค่ะก็เลยฝึกซ้อมหนักแล้วก็ที่ครูไก่ก็จะมีเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติจะมีโค้ชมาจากรัสเซียหนูจำได้ว่าหนูเริ่มเข้าฝึกซ้อมกับโค้ชรัสเซียตอนอายุประมาณ11ขวบ
ครับ อืม 11ขวบนี่คุณเจอโค้ชรัสเซียแล้ว
ใช่ค่ะขึ้นไปซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่
อ้อ อุ๊ย
ค่ะหนูก็ร้องไห้
แล้ว
<laughs> ว่าหนูยังเด็กอยู่
งอแงเลยครับมันหนักมากนะฮะใช่มันหนักมากเลย
<laughs> มันหนักมากค่ะมันหนัก ใช่ค่ะ
พอซ้อมกับโค้ชรัสเซียได้ระยะหนึ่ง นานขนาดไหนถึงได้เริ่มติดธงชาติผืนเล็กๆก็จะมีระดับเยาวชนนักเรียนไทย
เยาวชน ค่ะ
อะไรก่อนมีไหมฮะ
อายุประมาณ10 12 13อะค่ะ
ครับ
ก็เริ่มติดเยาวชนทีมชาติก็คือแมตช์แมตช์ที่หนูไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกก็คือตอนอายุประมาณน่าจะประมาณ11
อืม
12ที่สิงคโปร์ค่ะ
ครับ
ได้4เหรียญทองค่ะ
ก็คือกวาดหมดเลย
ก็คือใช่
อืม
ค่ะ
แล้วเราตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไง
ต้องคือด้วยความที่เรายังเด็กมากเนาะเราก็จะแบบงอแงซ้อมหนักเราก็จะงอแง
อืม ครับ
ทีเนี้ยหนูเคยพูดกับคุณแม่ว่าถ้าหนูได้เหรียญทองแมตช์เนี้ย หนูขอเลิกเพราะหนูเหนื่อยมาก
จริงเหรอ
จริงแล้วแม่ก็โอเคโอเคเดี๋ยวให้เลิกเพราะแม่ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาใช่ไหมคะ
คือรับปากไปอย่างนั้นเอง
ใช่
โอเค
แล้วก็ได้กลับมาอาจถ้า
เลิกไหม
คุณแม่ก็ไม่ให้เลิกอยู่แล้ว <laughs> ก็มันเหมือนแบบก็ลูกเราไปได้ต่อเนาะเขาก็ไม่ให้เลิกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็พุชใหญ่เลยล่ะคราวนี้ละ
ก็พุชใหญ่ทีนี้ก็หนักกว่าเดิมอีก <laughs> เป็นสองเท่า
<laughs> เป็นสองเท่าเลย
ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าชีวิตคุณเนี่ยเหมือน เขาเรียกว่ายังไงฮะเกิดมา ใช้คำว่า born to be ที่จะเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยจริงๆเพราะว่าเด็กอายุ12
ใช่ ค่ะ
ปีไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกแล้วคว้ามา5เหรียญทองเลยซึ่งมันถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จเร็วเกินคาดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณกลับมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนที่สุดโค้ชไก่ซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติเขาก็คาดหวังว่านี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตเธอจะเป็น นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแน่นอนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กลับมาเจอซ้อมหนักเลย
โอ้ซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่แบบก็เก็บตัวกับทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุประมาณ12ก็คือนอนที่กกทเลย
ชุดใหญ่เลย ครับ
ค่ะ
กำลังคุยสนุกเลยนะฮะกำลังคุยสนุกเลยเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วง
ค่ะ
Hall of Fame มาดูนะครับว่าเด็กงอแงตัวเล็กๆที่คุณแม่ส่งไปเรียนยิมนาสติกส่งไปเรียนบัลเล่เธอกลายเป็นราชินียิมนาสติกของประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันซีเกมได้อย่างไรสักครู่กลับมาคุยกันครับ
หนูก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านขวาแต่แมตช์นั้นได้5เหรียญทองนะคะ
คือชิงแชมป์ประเทศไทยแมตช์นั้นกวาดมา5 เหรียญทองเลย
5 เหรียญทองทั้งที่บาดเจ็บแบบต้องพ่นสเปรย์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดยา
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ CGA สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องใหม่สโรชินี
ค่ะ
เสวกฉิม
ค่ะ
สุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย พอไปรวมทีมกับพี่ๆชุดใหญ่ ในที่สุดธงไตรรงค์ผืนใหญ่ก็แปะที่หน้าอกในฐานะที่เป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
แข่งขันซีเกมครั้งแรกเลยที่
ที่มาเลเซียค่ะ
เป็นไงบ้างฮะครั้งนั้น
ต้องบอกว่าก่อนที่จะแข่งขันซีเกมอะค่ะมันจะมีแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งเป็นคัดตัวเข้ามา
ครับ อืม ถูกครับ
เพื่อจะแข่งซีเกมใช่ไหมคะ
ครับ
หนูก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านขวาเป็นเอ็นฉีกแต่คือก็ยังฝืนแข่งเพราะว่ามันต้องคัดตัวเข้าซีเกมใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ ครับ
พอแข่งเสร็จปุ๊บแต่แมตช์นั้นได้5เหรียญทองนะคะ
คือชิงแชมป์ประเทศไทยแมตช์นั้นน่ะกวาดมา5 เหรียญทองเลย
5 เหรียญทองใช่ทั้งที่บาดเจ็บแบบต้องพ่นสเปรย์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดยาแมตช์ซีเกมนั้นก็แล้วตอนนั้นเราอยู่ในฐานะที่เป็นมือหนึ่งประเทศไทยแต่ด้วยอาการที่เราบาดเจ็บเยอะมากค่ะมันก็เลยไม่ค่อย
ครับอืม อืม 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 ครับ
สำหรับหนูก็คือ ถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจก็ได้เหรียญเงินกลับมาแต่ก็คือเหมือนเรายังรู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่านี้ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บ
อืม
แต่คือร่างกายเราก็ฝืนไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้ใช่ค่ะ
เราจะสามารถทำได้ในวันนั้น เสร็จจากซีเกมกลับมา
ก็คือหยุดเล่นปีหนึ่งค่ะ
เพื่อที่จะพักฟื้นร่างกายตัวเอง
ใช่ค่ะแต่ในขณะที่พักฟื้นเราไม่ได้เล่นยิมแต่เรายังไปเต้นบัลเล่ต์อยู่เราก็เลยทำการสอบบัลเล่ต์ให้เสร็จทุกอย่างจนจบหลักสูตร
ครับ จบหลักสูตรบัลเล่ต์
ในปีนั้น
ตอนที่เลิกเล่นทีมชาติเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วก็พอดีก็จะมีแมตช์ซีเกมใหม่ใช่ไหมคะก็คือที่เวียดนาม
ครับ ฮะ
ทางโค้ชคุณครูไก่เขาก็
ฮะ
ถามหนูว่าสนใจไหมอยากจะลองกลับมาเล่นอีกสักครั้งไหมอะไรอย่างนี้หนูก็ลองดูก็ได้เพราะครั้งที่แล้วเราไม่ได้ทำเต็มที่แต่เรารู้ตัวว่าการกลับไปครั้งนี้เราไม่ใช่มือหนึ่งแล้วนะด้วยความที่เราเลิกไปนานใช่ไหมคะแล้วหนู
ครับ อืม ครับ
qualify เข้ามาเป็นมือที่4แต่พอซ้อมไปซ้อมมาก็น้องๆก็จะมีอาการบาดเจ็บเขาก็เลยจะให้หนูขึ้นไปเป็นมือที่2และแข่ง4อุปกรณ์
ครับ
ตอนแรกที่เข้ามาเป็นมือ4คือแข่งที่2 อุปกรณ์หนูก็ชิลๆ
อืม สบายๆฮะครับ
สบายๆอะไรอย่างงี้ก็ไปเรียนได้เพราะช่วงม.6 มันต้อง entrance ตอนนั้นยัง entrance อยู่
ครับ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเอาเรียนด้วยแต่ก็มาซ้อมกีฬาได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอน้องบาดเจ็บปุ๊บเขาก็จะให้หนูไปแข่ง4อุปกรณ์แต่เรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่ไหวแล้วก็บวกกับที่เรียนหนักเพราะเราต้อง
ฮะ อืม
entrance เข้ามหาลัยด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยขอ3อุปกรณ์พอ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปเป็นมือที่3
ครับ ก็สบายขึ้น
สบายขึ้นค่ะ
เป็นไงไหมฮะ ผลงานที่เวียดนาม
ตอนแรกที่ไปแข่งไม่คิดว่าจะเข้ารอบคือคิดว่าแค่แข่งประเภททีมเสร็จปุ๊บอ่ะตกรอบแข่งวันเดียว
เราก็จะไปเที่ยว
ก็ไม่ได้ไปเที่ยวก็มาเชียร์น้องๆเนี่ยแหละค่ะแต่พอไปแข่งปุ๊บบางอุปกรณ์เราเข้ารอบก็คือเกินคาดไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อโอเค รอบ final ครับเข้าไปชิงเหรียญเฉพาะอุปกรณ์นั้นๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ติด1ใน5ติดประมาณที่5ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่า อะไรที่เราไม่คาดหวังมักจะได้
ครั้งนั้นก็เลยได้เหรียญเงินประเภททีมมา
เหรียญเงินประเภททีมค่ะ
ส่วนอุปกรณ์อื่นๆเข้าไปชิงก็สนุกสนานกันไป
สนุกค่ะใช่
ครับ สุดท้ายพอรู้ว่าตัวเองจะต้องเลิกเล่นยิมนาสติกลีลาแล้วแมตช์สุดท้ายที่แข่งจริงๆคือซีเกมที่เวียดนาม
ค่ะ ซีเกมใช่ค่ะ
กลับมาปุ๊บเลิกเลย
กลับมาเลิกเลยค่ะ
สอบ entrance
ใช่ค่ะ
เข้าไปเรียนต่อที่
คือหนูสอบ entrance ใช่ไหมคะแต่
อืมอืม
หนูเรียนจริงๆคือหนูอยากเรียนมอกรุงเทพนิเทศศาสตร์เพราะพี่ชายหนูเรียนมอกรุงเทพ
นี่ไงตามพี่ชายอีกแล้ว
<laughs>
สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเสร็จแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ยิมนาสติกก็ไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นเลยค่ะ
บัลเล่ก็ไม่ต้องซ้อมแล้ว
ไม่เลยค่ะ
ก็ใช้ชีวิตแบบชิลตามภาษาวัยรุ่นเลย
ใช่ค่ะเต็มที่ค่ะ
เริ่มต้นชีวิตการทำงาน
งานที่แรกหนูทำเป็นครีเอทีฟวิทยุคลื่นเม็ด107 ที่อสมทค่ะ
อืม ครับ ครับ
คือก็ด้วยความที่เราชอบฟังเพลงมากเราก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเบื้องหลังการทำงานคลื่นวิทยุเนี่ยเป็นยังไงเราก็เดินหน้าสมัครงานคลื่นวิทยุเลยที่แรกเราได้เลย
ครับ อืม ครับทีนี้ขอย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งย้อนกลับไปว่าแน่นอนที่สุดว่าแม้น2ซีเกมถ้าจะว่าไปแล้วถือว่าเป็นชีวิตการเป็นนักกีฬาที่ก็ไม่ยาวมาก
ค่ะ ค่ะ ไม่ยาวค่ะ
สั้นๆ 2 ซีเกม
10 ปี ถ้าชีวิตนักกีฬาทั้งหมดอะค่ะ 10 ปีค่ะ
ครับ 10 ปีสำหรับชีวิตการเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาคุณคิดว่าคุณได้อะไรจากกีฬาชนิดนี้
โอ้โหเยอะมากเลย คือตอนที่เราเล่นอะเราไม่รู้ แต่พอเราเข้าสู่ชีวิตทำงานเข้าสู่วัยเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม
การอยู่ในกฎระเบียบสำคัญมาก คือ จะบอกว่าอย่างโค้ชอย่างครูไก่อะค่ะเขาก็จะมีเป้าหมายเซตเป้าหมายให้นักกีฬาแต่ละคนใช่ไหมคะ
อืม
มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ทุกปีหนูจะเป็นคนเซตเป้าหมายใหม่ตลอด เพื่อที่ให้
อืม
ชีวิตเราอะเดินไปถูกทางแล้วก็ไม่เสียเวลา
ครับ
แล้วหนูก็เป็นตั้งแต่ตอนเล่นยิมจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ในเมืองไทยอ่ะหนูทำงานมา 3 อย่างก็คือเป็นครีเอทีฟเป็นนักข่าวแล้วงานสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
ก็คืองานโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
งานพวกนี้เวลามันออกเราต้องทำงานกับหลายคนหลายฝ่าย ฉะนั้นเรื่องตรงต่อเวลาสำคัญมาก
ครับ ถูกครับ
ความรับผิดชอบไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะแค่งาน
ครับ
เราต้องรับผิดชอบคนในทีมด้วยยิ่งทำงานโปรดิวเซอร์ทุกอย่างคืออยู่กับเรา
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะมีอะไรผิดพลาดเราก่อนใช่เราคนเดียวฉะนั้นก็ต้องกลายเป็นคนรอบคอบมากขึ้น
อืม เราคนเดียวใช่ อืม อืม
ซึ่งคือถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬามาหนูก็คงไม่ขึ้นได้เร็วขนาดนี้
กำลังคุยสนุกเลยนะครับขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วง To Beyond มาดูว่าสาวสวยคนนี้พอเธอเลิกเป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยเธอไปทำงานในวงการสื่อ ปัจจุบันนี้ใครจะเชื่อนะครับว่าเธออยู่ในสาขาแดนซ์เก่งขนาดไหนเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันครับ สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยหรือ CGA เป็นการผนึกพลังสมาคมศิษย์เก่าจาก 14 สถาบันในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยสำหรับนายกสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยที่ผ่านมาได้แก่ดร.วัลลภ เจียรวนนท์พลเอกอัครเดช ศศิประภา คุณดุละดิลก ดุละลัมพะ คุณอาคมสุพางเผ่า และนายกสมาพันธ์ลำดับถัดไปหมุนเวียนเรียงตามลำดับของสมาชิกโดยลำดับต่อไปคือสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญพาณิชย์ซึ่งได้เสนอให้ดร.ธนาชัยธีรพัฒนวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยโดยมีวาระตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2566
การจะทำอะไร2 ปีข้างหน้านี้ เราจะให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม เราจะทำกิจกรรมมากมายเพื่อส่วนรวมตามปณิธานการก่อตั้งสมาพันธ์ CGA นี้นะครับ
เด็กๆเยาวชนนะคะคือถ้ามีความฝันอย่าทิ้งความฝัน วันหนึ่งที่เราทำประสบความสำเร็จแล้วเราจะรู้สึกว่าเราภูมิใจกับ ตัวเราเองมากๆค่ะ
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ CGA สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับครู่นี้คุยกับน้องใหม่สโรชินี เสวกฉิมได้เห็นชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณจบจากการเป็นนักกีฬาทำงานวิทยุทำงานโทรทัศน์ผู้สื่อข่าวทำงาน
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
ค่ะ
สุดท้ายเห็นบอกว่า คุณวางเป้าชีวิตใหม่แล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาไปทำงานไปเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือ จากที่เราทำงานสื่อมาใช่ไหมคะเราทำได้เพราะเราเรียนมาแต่มันไม่ใช่ตัวตนเราจริงๆเพราะเราโตมากับการเต้นการเล่นยิมการเรียนบัลเล่ต์เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่าเราต้องเหมือนเดินตามหาฝันแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็เลยเป็น IS ของปริญญาโทก็คือมีต้นแบบมาจากคุณแม่คือการเปิดโรงเรียนสอนเต้นรำสำหรับผู้ใหญ่
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเราทิ้งเต้นไปนาน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลย
อืม
การที่จะหาความรู้ได้เร็วที่สุดพร้อมกับพัฒนาร่างกายไปด้วยก็คือการต้องไปต่างประเทศ
ไปเรียน
ไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะ
ครับ อืม
ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นคือ ลาออกจากงานทุกอย่างทำ thesis ปริญญาโทให้เสร็จแล้วก็ไปเลย
ครับ
ตอนอายุ 29-30 ประมาณนี้ค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ก่อน1ปี
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ย้ายจากนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลีย
ไปออสเตรเลียค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็เห็นว่ามาลงตรงความฝันของเรานี่แหละก็เรื่องของการ
ใช่ค่ะ
dance
ใช่ค่ะ
เข้าไปเรียนเลย
ค่ะ
เข้าไปทำงานเข้าไป audition เลย
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็คือ งานเด็กเสิร์ฟงาน reception อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นงานช่วงแรกที่เราเพิ่งไปถึงแล้วเราต้องหาเงินเพื่อมาจ่าย
ครับ
living cost ใช่ไหมคะแต่หนูเป็นคนมีอุดมการณ์และความฝันที่หนักแน่นมาก
ครับ
ฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูต้องลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อที่ให้เราครึ่งหนึ่งเข้าไปอยู่ในวงการนั้น
อืม ครับ
หนูก็ไปลงเรียนเต้น
อืม
ไปเป็น volunteer การสอนบ้าง หรือแบบ ไปแบบไป audition แล้วก็ audition ได้ company ที่นั่นค่ะ
ว้าว
<laughs> ค่ะ
ก็ที่ถือว่าเป็นการไปทำงานที่ออสเตรเลียที่ตรงเป้าหมายแล้ว
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณจะทำงานใน company ของออสเตรเลียอยู่จนกระทั่งคุณได้ประสบการณ์ที่อิ่มตัวแล้ว
ค่ะ
จุดมุ่งหมายของชีวิตจริงๆอยากจะทำอะไรล่ะ
หนูอยากเปิดโรงเรียนนะคะ
ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทยค่ะเป็นโรงเรียนสอนเต้นค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นโรงเรียนสอนเต้นประกอบกับฟิตเนส เพราะว่าณตอนนี้หนูก็เรียนฟิตเนสอยู่ที่นั่น แล้วก็สอนฟิตเนสที่นั่นด้วย
ครับ
หนูอยากปั้นนักเต้นเมืองไทยที่เขามีพรสวรรค์จริงๆ
ครับ
ให้ สร้าง standard ให้เขาเพื่อให้ไป audition ต่างประเทศได้งานต่างประเทศหรือสร้าง company ที่นี่
อืม
เพราะว่าหนูเริ่มมี connection จากที่ออสเตรเลียมากขึ้น
อืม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 
แล้วเขาก็อาจจะมาช่วย set up company ให้ที่นี่อะค่ะ
ครับคิดว่าน่าจะอีกสักประมาณกี่ปี
คือ เดี๋ยวหนูต้องบินกลับไปออสเตรเลียเพื่อที่จะ
ครับ
เต้นกับ company ต่อ เพราะหนูได้สัญญาใหม่อีก1ปี
ครับ
แล้วก็บวกกับอีกหนึ่งเอเจนซี่ด้วยก็คือได้2 company
อืม ครับ ได้สองงานเลยครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปลายปีนี้หนูก็น่าจะกลับมา
ฮะ ครับ
แล้วก็เริ่ม ดูที่ทางโรงเรียนดู set up โปรแกรมอะไรต่างๆ คืออันนั้นก็จะเป็น part ต้องใช้เวลา หนูคิดว่าน่าจะประมาณ 2 ปี 3 ปี 2 ปีอะค่ะ
2 ถึง 3 ปีเป็นอย่างต่ำนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วหนูก็ต้อง มี co-business ทางที่ออสเตรเลียมาช่วยด้วยเหมือนกัน
ครับสุดท้ายนี้อยากให้ใหม่ขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็บอกกับเด็กๆและเยาวชนว่าแน่นอนที่สุดถ้าสมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าคุณจะเรียนหรือไม่ว่าคุณจะทำงานเดินไปให้สู่เป้าหมายนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่เขาเชียร์สมัยที่ใหม่ยังเป็นนักกีฬายิมนาสติกอยู่ครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ได้ค่ะ ก็ขอบคุณ แฟนๆชาวไทยนะคะที่คอยสนับสนุนในช่วงที่ใหม่เล่นกีฬายิมนาสติกนะคะจนตอนนี้ก็ยังมีแฟนคลับบางคนที่ยังติดตามผลงานใหม่ที่ออสเตรเลียอยู่เขาก็มาคอมเมนต์ใน
เยี่ยมเลย
YouTube นะคะก็ขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็คือฝากให้เด็กๆเยาวชนนะคะคือถ้ามีความฝันอย่าทิ้งความฝันขอให้เดินแล้วก็ไปสู้ไปกับมันนะคะเพราะว่า วันหนึ่งที่เราทำประสบความสำเร็จแล้ววันหนึ่งที่เราคว้าความฝันได้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราภูมิใจกับ ตัวเราเองมากๆค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าใหม่เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศนะครับและก็เป็นฮีโร่ในรายการเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
รูปนี้เป็นรูปที่พี่ตู่ชอบมากเลย
ค่ะ
เป็นรูปที่กำลังแสดงยิมนาสติกลีลาสมัยที่เล่นทีมชาติสวยมากชาโต้ในอาร์ตนำไปใส่กรอบ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปประดับไว้ที่บ้านนะครับสุดท้ายนี้เราหวังว่าสิ่งที่ใหม่วาดฝันเอาไว้จะประสบความสำเร็จในอีก3
ค่ะ
ปี 5 ปีข้างหน้าจะมีโรงเรียนสอนเต้นโดยคุณครู
สโรชินี
สโรชินี เสวกฉิมคนนี้แหละครับทำให้เด็กๆของเราได้มีพัฒนาการแล้วก็ได้ก้าวไปสู่ระดับนานาชาติมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสโรชินี เสวกฉิมสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์ประเทศไทย5เหรียญทองและ2เหรียญเงิน4เกม ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าสโรชินี เสวกฉิมนั้นเธอเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็เดินตามความฝันของเธอทุกขั้นตอนตั้งแต่สมัยเป็นนักกีฬามาแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้เธอฝันว่าเธอจะเปิดโรงเรียนสอนแดนซ์ในประเทศไทยให้ได้ระดับมาตรฐานของต่างประเทศทีเดียวแต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่นปตท. เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กาบเมด เบอร์หนึ่งสมุนไพร CGA การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้ามากดไลค์และก็ติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ ชิงกับใคร
ชิงกับมาเลเซียครับ
อีกแล้ว
ครับได้โอกาสพี่โจ้แกเขาให้ผมเล่นทีมเดี่ยวไงครับยิ่งตื่นเต้นครับ
เฮ้ย
เราด้วยความเป็นเด็กไงครับเราก็ต้องศึกษาว่าพี่ผมเล่นทีมเดี่ยวแล้วพี่ไม่เล่นเหรอครับอะไรประมาณนี้
แล้วพี่เขาว่าไงอ่ะ
พี่เขาบอกว่าพี่มั่นใจฝีมือเอง
ชนะขาดไหม
ชนะมันก็ไม่ขาดพอดีพอดีครับ แต่ว่าช่วงแรกๆก็เสิร์ฟขาดอยู่ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ